มาอยู่กับ เก้าสิบเก้า คืนอัปเดตฮาโลวีนเอ้โหว้าว
ว้า
ว้าว ดูบรรยากาศสิพวกนายฮาโลวีนสุดๆไปเลยไงและนี่คือตัวอะไรเนี่ยฟักทองอาจจะ trick or treat ยังไง เขาบอกว่าเราต้องมีเทียนนะจากไอ้พวกลัทธิอ๋อมัน drop จากต่างๆเปิดกล่องอะไรพวกนี้เพื่อได้เทียน หลังจากนั้นก็เราก็ไป trick or treat เขาในคืนนั้นเออประมาณนั้นแหละ และก็ในดู shop นี้เหมือนเขาจะมี shop ด้วยนะทุกคนนะโอ้โหของไอ้เดี๋ยวคลาสเหรอเนี่ย
เฮ้ย
เป็นคลาสที่ออทีนะแล้วก็เหมือนมีเวลาจำกัดด้วยใช่ไหมอ่าแล้วก็สามารถเอา candy นะทุกคนคะมาซื้อของพวกนี้ได้ของตกแต่งฮาโลวีนนะว้าวอย่าบอกนะว่าฮาโลวีนจะมีสามสัปดาห์เลยเหรอเนี่ย
โอ้
โอ้ย
ย
Trick or treat แล้วก็ potion making แล้วก็มีอะไรเอ่ยในสัปดาห์สามนี้
ค้างคาวแบบนี้ต้องเป็นการต่อสู้กับแบทแมนแน่นอนเจ้าก็
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิดีโอด้วยว่ามีวิดีโอยังไงบ้างกับเกมนี้ก่อนที่เราจะไปเล่นกันอยู่กับบ้านเหตุตรงนี้แล้วก็เหมือนจะมีสองคนนี้มา trick or treat ใช่ไหม
เฮ้ยเคาะประตู
ลาทีก็เล่นด้วย
นี่ไงน้องเฟอร์รี่นะ
เฮ้ยนี่ไงนางฟ้า
ไหนดูซิว่า
เฮ้ย
โอ้โหนี่คือให้ขนมแล้วนะโอ้ให้อย่างรุนแรงมาก
มันอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย
เออตามหามาครึ่งค่อนวันแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหน
โอ้ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
โอ้ยร้อนโว้ยร้อนเมื่อไหร่จะเจอเนี่ย
กำลังหาร้านดีๆอยู่ใช่ไหม นี่เลยร้านดีๆช็อปมีครบตั้งเติม Robux กด game pass และขายรหัสไก่สุดเทพไม่ว่าจะเป็นเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่า Hunting Zombie Blox Fruits Grow a Garden และ map อื่นๆอีกมากมายปลอดภัยราคาโดนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
นี่แหละสิ่งที่ฉันตามหา
เย้
ในเริ่มแรกเราก็ใช้ชีวิตแบบปกติไปก่อนพวกนายแยกตัดไม้เหมือนเดิมเริ่มอู้แต่มียาแมงมุมด้วยแม่เฮ้ย
โอ้ยเนี่ยนี่คือสิ่งที่แปลกเออ
โอ้ย
ไหนลองตัดดูซิจะมีอะไรเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราตัดต้นที่มันมีใยแมงมุมเออ
ระวังแมงมุมกัดนะมันเป็นลาบมันเป็นบ้านมันนะเจ้ากบ
โอเคไม่มีสักตัวฉลามแค่ของตกแต่งเท่านั้นแต่อันนี้ไม่แน่นะเพราะมันมีแมงมุมด้วยแต่เหมือนต้นนี้จะตัดไม่ได้หรือไม่โอเคตัดไม่ได้นะอุ้ยแล้วมันจะเจอบ้านนั้นว่าพวกนายดูซิอยู่ใกล้กระถางเราเลยบ้านมีฟักทองด้านหน้า
เฮ้ยบ้านนี้หรือเปล่าที่เราต้องทิ้งออกที่เขา
ไหนมาดูสิลองกดเคาะประตูดิมันเคาะประตูได้แน่เคาะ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 อ๋อมันเราจะต้องมีเทียนนี่ไง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
และเหมือนว่าพอเป็นฮาโลวีนนะฟักทองมีเก็บเต็มเลยว่ะพวกนายอาหารที่ได้เยอะมากด้วยนะ
อุ้ยแต่ว่าค่าอาหารเนี่ยตั้งสี่อันเลยนะแสดงว่ากินแล้วอิ่มเลย
เออคุ้มมากเลยทุกคนคะมันมีเยอะมากและนะตอนนี้ที่ผมเล่นทุกคนคะเหมือนเกมยังมีความดีเลยนะคอยดูนะผมจะยิงกระต่ายตัวนี้เปรบ พอยิงมาสักแป๊บ <laughs> ยังไม่ตายเพิ่งจะมาตายเมื่อกี้เองโอ้โห
ว่ายังหน่วง
พอมืดแล้วพวกฟักทองมันส่องแสงด้วยอ่ะ
อย่างนี้เรายืนแอบในฟักทองได้ไหมแอบพวกกวางไม่ให้กวางเข้ามาได้ไหม
เฮ้ยไฟเล็กขนาดนี้ไม่น่าไหวนะเจ้ากบน่าจะถูกบุกเข้ามาง่ายๆเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันเพิ่งเห็นกวางเป็นเดคิวล่า
โอ้โห ยังหล่อแล้ววันนี้แต่งชุดฮาโลวีนสินะว้าวสุสานทุกคนครับไหนลองมาดูซิในกล่องนี้จะมีอะไรแต่กล่องไม่ได้เทียมมากดูก่อนเปิดมาจะเป็นเทียนไหมขอเทียนอยากลองที่อาทิตย์ เฮ้ยโอ้โหไฟฉายนึกว่าเทียนตอนแรกแล้วก็มีเป็นของพวกนี้หลุมศพนี่ขุดไม่ได้นะ
นายจะขโมยศพมากินนะเจ้ากบ
เฮ้ยส่วนคนแรกนะแต่งตัวเป็นกวางว้าว
อ้าวแล้วฉันมาแล้วไงฉันมีเทียน
ว้าว
นี่เอามาแล้วเอามาแล้ว
เดี๋ยวเราจะลองมาบ้านนี้ทุกคนครับเรามีเทียนอยู่ในกระเป๋าแล้วอาจจะต้องเอาออกมาวางไว้ด้านนอกหรือเปล่า
อ่านี่ไงนี่ไง
โอ้ย
อ๋อเขาบอกว่าต้องไปตอนกลางคืนค่อยกลับมา
มาโถเอ้ยต้องรอกลางคืนด้วยอย่าเข้ามาเจ้ากวางเดคิวล่าอย่าเข้ามา
กวางนี้น่าจะไม่ตีเราแล้วมั้งน่าจะแค่ดูดเลือดเราเพราะเป็นเดคิล่าไง
กลับบ้านไปเลยไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
เอเลี่ยนนายโยนลูกกวาดให้มันดิเดี๋ยวมันก็เลิกไล่อ่ะ
ฉันไม่มีลูกกวาดหรอกนะฉันมีแต่ลูกกระสุน
ไหนมาลองดูกลางคืนกันเลยลองชื่ออาทิตย์กันดูซิพวกนายมามายืนด้วยกัน
แล้วๆกบเล่นหลามมากทีออทีด
มาเข้าประตูชื่ออาทิตย์เลยนี่ไงมีภาพมาเฮ้ยคนแรกนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยป้าป้า
กดมันด้วยเหรอ
trick or treat เดี๋ยวเดี๋ยวมาป่าใจะเย็นอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวฉันเคลียร์เคลียร์มาป้าก่อน
อุ้ยเขา treat เราอ่ะเขาให้อะไรเราอ่ะเป็นรูปโอ้ขนมโอ้ของกิน
โอ้ย
โอ้ candy พวกนี้นี่จะเอาไปซื้อของในข้างนอกได้ใช่ไหมว้าว
ว่าเก็บเลยแถมค่อยฟักทองมาด้วยลูกนึงนะ
เฮ้ย
พวกนายดูดิไฟดีเลยมีแต่ไฟไม่มีกอง
อย่าบอกนะว่าเราต้องเล่นดีเลมนี้ไปตั้งแต่ต้นจนจบเลยใช่ไหม
โอ้ไม่ไหวนะแบบนั้นนะจะกราบ
อ่าเดี๋ยวให้เล่นมา trick or treat ละกันเนื่องจากเมื่อคืนไม่ได้ trick or treat ไหนเล่นใน trick or treat เขาเลย
ไหนว่าเขาจะกลัวฉันไหมอ่ะจะกราบ
โอ้โหหน้าตาแบบนี้ยังไงก็กลัวไม่ไม่ต้องแต่งหรอกผีอ่ะไป
ก๊อกก๊อกก๊อก
หลอกเลยโอ้โหเดี๋ยวมาป่าใจเย็นเพื่อจะ trick or treat อยู่
เฮ้ย
ทิกออทีด
ไหนเอ้ยเอ้ย
นายโดนแกล้งไงเอเลี่ยน
ไอ้นี่มันคือโอ้โหเพิ่งโหลดนี่เองนึกว่าเมืองใหม่ปะทอ
ที่แท้จริงแล้วมันคือเมืองโหลด
เมืองโหลดนั่นเองคืนนี้เราจะโดนโจมตีซึ่งเพราะเราที่นี่แหละจะทำให้เรานั้นมีเทียนเออดูดูแต่งตัวโคตรเท่เลยแต่งตัวอะไรกันนะ
ว้าวว้าว
เฮ้ย มีมงมีหมวกด้วยว่ะ
คือใส่หมวกเพื่อฮาโลวีนหรือใส่หมวกเพราะหัวล้านวะเอ๊ะ
เฮ้ยปกปิดหัวดิ
นี่ไงได้เทียนมาแล้ว
โอ้
ว้าว
ตายแล้วคายเทียนเลยที่อมไม่ได้ปากปะเนี่ย
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปเชื่อที่กันต่อเลยอยากรู้ว่าบ้านเดิมได้ไหม
เฮ้ยเราจะขอบ้านเดิมอีกอ่ะ
ลองมาใส่เทียนที่บ้านเขาได้ไหมโอ้โอ้ยแต่เหมือนจะได้นะ
เฮ้ย อ๋อได้อยู่
เฮ้ย
โอ้
นี่ขอเลยขอเลยจะกรอบขอเลย
ย
ไม่ละเหรอพวกนายนี่โอ้ยเหมือนเขาจะ trick ใส่ฉันฉันโดนลูกตุ้มหนีด
ไอ้วายจะกรอบมีลูกเติมวาย
นี่ดูใน map เลยมีหลายบ้านทุกคนอาจจะลองไปบ้านอื่นบ้างกลางคืนอีกแล้วทุกคนครับงานการไม่ทำมัวแต่จะ trick or treat อย่างเดียว
เอ้ยเจ้ากบเหมือนว่าบ้านเอลนี่เราก็จะสามารถน็อกได้นะก๊อกก๊อกอ่ะ
บ้านเอวตัวไหนวะเอว
บ้านนางฟ้าเจ้ากบฉลามเรียกเอว
เอาเทียนไปเลยแล้วหลังจากนั้นก็มาเคาะประตู trick or treat เอ้ยใครวะ
Trick or treat
เฮ้ยใครกันเนี่ย
ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเอ้ยเขา treat ว่าเขาให้อะไรฉันไหนดูซิ
เฮ้ยฉันก็ treat เหมือนกันเนี่ย
อืมฉันก็เหมือนกันเฮ้ยโอ้ยฉันมีปืนเลเซอร์ด้วยอ่ะ
ไอ้หมาป่าไอ้หมาป่ามาระวังนะระวัง
ว้าหมาป่าเพียบเลยโอ้ย
มีดาวกระจายด้วยของฉันแล้วมาเนี่ยเพิ่มเติมโอ้แล้วดูดิเอเลี่ยนนี่อย่างปลิง <laughs> โอ้ปลิงกันทั้งเซิร์ฟ เดี๋ยวในคือต่อไปเอเลี่ยนเราจะมาขอบ้านน้องแฟรี่เลยกันนะลองดูซิน้องแฟรี่จะให้อะไรเรา
โอเคตอนนี้ฉันใส่ไฟรอแล้วอ่ะเจ้ากวาบ
พวกนายอยากได้เร็วๆไหมเผาบ้านแฟรี่เลยแล้วก็ขโมยของเลยอ่ะ
โอ้โหย
เฮ้ย
ไหนลองมาช่วยเด็กสิทุกคนครับอันนี้คือน่าจะเป็นเด็กคนแรกนะเผื่อน้องจะแต่งตัวตามฮาโลวีนด้วยอยากรู้ว่าน้องจะแต่งไง อ่าโอ้โหเหมือนจะแต่งตัวจริงนะนะน้องคนแรกแต่งเป็นตัวตลกปะเนี่ยโดนขังขนาดนี้ยังมีอารมณ์แต่งตัว
ไม่ได้ไงเจ้ากบต้องเข้ากับเทศกาล
เปิดกล่องอ่าได้เพชรแล้วก็ได้หอกมา
โอ้ยพวกนายอย่าลืมนะคืนนี้เราจะไปเคาะบ้านแฟรี่กันนะเฟ้ย
โอเคไปบ้านแฟรี่กันเลยพวกนายไปไปเจอที่นั่นนะ
นี่แน่มาไปมีกวางด้วยอ้าว
ว้ายรอไปเลยเอเลี่ยนเดี๋ยวฉันไปเคาะประตูเอง
มานะมาขอด้วยฟรึบ
นี่เล ย
trick or treat จะน้องแฟรี่จ้ะขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เมล็ดพันธุ์แหมเอ้ยฉันได้ treat ว้าว
เฮ้ย ว้าวฉันได้แค่ตังค์กับลูกอม
งั้นฉันขอด้วยละกันนะขอด้วยคุณแฟรี่ครับขอของหน่อย
อ้าวโอ้โหเอเลี่ยนเพิ่งมาเมื่อกี้ไม่เห็นเอเลี่ยนอยู่ข้างใน
ให้อะไรมาเนี่ยพี่ไข่อ่ะ
อ๋อที่โรยอาหารนั่นเองไอ้นั่นมันของคาเชฟเลยนะเว้ย
Trick or treat
ขอของโอ้โหโดนแกล้งเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้จะกลายเป็นกรอบอ่ะ
ฉันก็โดนแกล้งเหมือนกันผูกขา
อ้าวแต่ฉันได้ treat อะโทษที
ทำไมเอเลี่ยนนายได้คนเดียวเพราะฉันโดนแกล้งละเนี่ย
เพราะฉันแต่ตัวหลอนยังไงล่ะจะกราบ
อ๋อสงสัยกลัวนายเหรอไอ้กวางเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ไอ้หนีไม่ได้
อ้าว
อ้าวฉลามตายอ่ะ
ตายแล้ว
คุณจะ โอ้ยดูของโคตรเยอะ
เขายังไม่พอกวางมาด้วย
ไอ้ต่อขาอีกแล้วอ่ะ หนียังไงแล้วเนี่ย
สงสัยเขาจะให้นายลดความอ้วนนะนะโดนบ่อยเหลือเกิน
ตอนนี้ฉันกำลังช่วยเด็กคนที่สามอยู่อ่ะแล้วเด็กคนที่สี่อยู่ข้างหลังเด็กคนที่สามเฉยเลยเย่
ไม่ถึงที่ใกล้เคียงอะไรนะ
ใช่ต่อกันเลยอ่ะเจ้ากราบอ่ะ อ้า
เอเลียน
อุ้ยก็เต็มเลยโอ้โหแล้วโดนล้อมแบบนั้นใครจะไปช่วยไหววะเนี่ยฉลามมาช่วยเราโจมตีก่อนมาฉลามเพราะว่ามันเยอะมากศัตรูไม่งั้นเราช่วยเล่นไม่ได้แน่นอน เป๊มแล้วก็ stealth น้องหมีน้องหมีอย่ารู้ตัวนะค่อยๆเดินมาเป๊บ
มีแม่มีหมีเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เฮ้ยพระเอกมาแล้วโอ้โหยิงแทบไม่เข้าเลยไอ้หมาป่าก็กัดอีก
เอ้ยช่วยเคลียร์หน่อย ช่วยเคลียร์หน่อยช่วยเคลียร์หน่อย
แวะเก็บเนื้อหมีด้วยไอ้เฮ้ยลัทธิก็มาไล่ด้วยโอ้โหรวมพวกกับหมาป่ากับหมีปะเนี่ย
บอกตรงว่าในป่าเนี่ยทุกคนมันเป็นพวกกันมีแต่เราเนี่ยไม่ได้เป็นพวกใครเลยเนี่ย
เออเราแปลกแยกกันอยู่พวกเราแค่นั้นแหละหรือแล้วเรื่องนี้เป็นไรอ่ะ
โอ้โหอันนี้คือประชากรหมีโอ้เยอะจริง <laughs> เราค่อยๆเคลียร์แล้วกันนะมันอาจจะทันมืดไหมวะเนี่ยถ้านั่งเคลียร์ไปเรื่อย
โอ้และจากภายนอกมาอีก
ว้ายมันไม่ได้สองตัว เยอะเยอะละกันเนี่ย
นี่คือตอนสุดท้ายของเราก่อนคืนนี้เราต้องไปช่วยเด็กให้ได้
เฮ้ย
นี่ไง
โอเคเคลียร์แล้วไปไปไปเก็บเลย
จากหมีเยอะๆเราได้กำจัดทิ้งหมดแล้ว
อุ้ยทำไมคนเดียวนี่ลำบากชัวร์
เออจริงถ้าเล่นคนเดียวแบบโซโล่มาน้องมานี่มาแล้วก็มีกล่องแดงนะเปิดเลยละกันดูซิว่าเราจะได้อะไร แป๊บ โอ้โหชุดก่อมาแล้วก็มีเทียนด้วยส่วนเทียนก็เก็บไปด้วยเอ้ยหมาป่าละวะเอ้ย
โอ้ยมา
เฮ้ยหมาป่ามา
หมาป่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หมาป่าเฮ้ยแต่ก่อนระวังตาย
เออฉันระวังเยอะโอ้ยเดินไปจะเจอกวางเจอแพะปะเนี่ยเจอแกะปะเนี่ย
เอ้ ย และเลื่อนเหลืออย่างน้อยเลยฉันกับเจ้ากบอ่ะ
เราต้องกลับบ้านให้ทันนะฉลามไว้ระวังไอ้พวกตีไก่ตรงนี้แล้วที่ตีไก่
เฮ้ย ที่บ้านเหมือนจะโดนบุกนะจะกบนะเข้าบ้านจริงอ่ะ
อยู่ข้างนอกก็น่าจะโดนเหมือนกันนะงั้นเราอยู่กึ่งกลางระหว่างข้างนอกกับบ้านละกัน คนป่ากำลังบุกแคมป์แล้วอย่างเมามัน
นี่เน่ โอ้ยหมาป่า
เฮ้ยหลบเข้าบ้านเลยหลบเข้าบ้านเร็ว
ยิงมันเลยไอ้พวกคนป่าพวกนี้นี่นี่ตอนนี้เรามีสีเทียนตีเป็นบ้านก็สีบ้าน เอาแหละเรามาทิ้งศพตรงนี้ไหนดูซิว่าจะได้อะไรบ้างโอ้โหหมาป่านี่มันก็ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงอยากเป็นเนื้อแล้วไงโอเคเสี้ยวมาหนึ่งอันแล้วก็สร้อยมาสามอันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยมันลองไปชนตรงนี้ตกลาวาเอ้ยมันตกลาวาไปแล้ว
ว้า
บ้านแรกคือบ้านที่ใกล้เราที่ออทีเลยพวกนาย
ทิกออทีน
เฮ้ยจะจะใส่ หน้ากากฟักทองมองไม่เห็น
โอ้ยหมาป่าโอ้ยเบื่อ
มาบ่อยแล้วกัน
มาเยี่ยมญาติได้ไงมากันเยอะเชียวสามตัวโอ้โหกวางแกะแพะโอ้โห
บอกฉันทีหมาตัวนี้เจ้าของบ้านไม่ได้เลี้ยงไปกัดพวกเราใช่ไหม
โอ้ยแว็บแรกนี่คือเหมือนเทียนเลยนะเด็กคนนี้นะหัวแหลมเปรี้ยเลยนะนายนี่
ตอนแรกฉันก็เข้าใจว่าเป็นเทียนเหมือนกันนะจะกราบฮะทิกไปเลยจะกราบทิกไปเลย
เออ ไอ้เนี่ยเคาะเลย
ต้องมีคนหนึ่งล่อล่อยเพื่อนหน่อยล่อยเพื่อนหน่อยเอออ้าว
เออ
ไม่ทัน
แล้วเช้าพอดี
เช้าพอดี
ได้ทิกแล้วไม่ทันได้ทิก
โอ้ โอ้สวัสดีครับ
คนในขนมจะเป็นเอเลี่ยน
โอ้ได้เป็นรองเท้ากบมา ว้าว
โอ้โดนแกล้งอ่ะสวมฟักทองเลยอ่ะเสียใจมาก
อุ้ยคุณเฟอร์นิเจอร์ trader
โอ้
เฮ้ย treat แต่ให้เงินให้มาทำไมเนี่ยซื้อเฟอร์นิเจอร์คุณอ่ะ
ให้เงินเพื่อซื้อเฟอร์นิเจอร์ของตัวเอง <laughs> อ๋อ no แล้วทำไมจะโดนแกล้งจะต้องกลายเป็นกบอีกแล้ววะเนี่ยตอนแรกฉันยังเป็นกบไม่พอเลยไงปะเถอะเดี๋ยวเรามาขอพลทีเนี่ยนะ
เฮ้ยฉันได้ของ
จะโดนแกล้งแบบว่าล็อกขา
อุ้ยแล้วหมาป่าเยอะด้วยจะกบสู้ๆละกัน
โอ้โหไม่นะ
อ่าทีกอทีขอหน่อย
ว้ายฉันจะตายฉันจะตายเอา
ฉันจะตาย โอเคเอาทำไมเจ้ากวางไม่แต่งตัวฮาโลวีนอ้าว
เฮ้ยรอบนี้เข้าบ้านจะขบด้วย
<laughs> มีบ้านสำหรับวันนี้แค่นี้แล้วกันนะทุกคนครับสนุกมาก trick or treat เดี๋ยวครั้งหน้าก็รอดูแล้วกันว่าการทำ potion ยามันจะเป็นยังไงเพราะมีการทำยาขึ้นมา
ใช่เลย
รอชมเลย
เดี๋ยวมาดูร้านค้ากันหน่อยเพราะว่าเหมือนจะมี candy อยู่สามสิบเก้าวันนะของฉันสามารถกดคลาสนี้ได้กดเลยละกันอยากรู้ความสามารถของคลาสนี้ว่าทำอะไรได้บ้างเขาบอกว่าเราจะได้รับสี่ candy ต่อบ้านที่เราไปเยี่ยมนะบวกเพิ่มเหรอหรือว่าอะไร
น่าจะบวกเพิ่มอ่ะ
แล้วก็มีบอกว่าคุณจะมีเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมในการเปลี่ยนเป็น treat มากขึ้นคือไม่ค่อยโดนแกล้งว่างั้นเถอะอันที่สามคือการ
โอ้
drop เทียนมากขึ้นนะเวลาเราทำนู่นทำนี่ในเกม
ก็ดีอยู่นะคะเนี่ยแต่ได้เล่นแค่ตอนฮาโลวีนเท่านั้น
ใช่น่าจะฮาโลวีนเท่านั้นเพราะว่า skill เกี่ยวกับฮาโลวีนโดยเฉพาะ
ไปคัดกิจกรรมเลยนี่
อ่ะล่ะทุกคนไปจริงๆเลยฮะอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะทุกคนครับ
กบเลียนหลามไม่ใช่กบหลามเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่หลามกบเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่เลียนหลามกบแต่เป็นกบเลียนหลามกบเลียนหลามกบเลียนหลามไม่ใช่กบหลามเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่หลามกบเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่เลียนหลามกบแต่เป็นกบเลียนหลามกบเลียนหลาม